มาเด้อจ้าทำข้าวต้มมัดทำข้าวต้มผัดค่ะข้าวต้มผัดไม่ใช่ข้าวต้มมัดนะคะ ยังเป็นปีใหม่อยู่นะคะ <laughs> ของบนโต๊ะระเนระนาดเลยค่ะ <laughs> ของบนโต๊ะระเนระนาดจ้าห่อข้าวต้มค่ะพรุ่งนี้ลูกสะใภ้จะมาค่ะห่อข้าวต้มต้อนรับลูกสะใภ้ อยู่ในซึ้งนี้ด้วยนะคะห่อได้หลายห่อได้เยอะแล้วค่ะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นไม่ได้ใช้กล้วยสดค่ะ ใช้กล้วยตากนะคะ ซื้อกล้วยตากมา แล้วก็ใส่กล้วยตากค่ะ ไม่ได้ใช้กล้วยสดนะคะ กล้วยสดไม่มีค่ะ ญี่ปุ่น มีแต่ว่าไม่ได้ไปซื้อค่ะ ใช้กล้วยตากเฉยๆค่ะ ห่อข้าวต้มผัดนะคะพรุ่งนี้จะต้อนรับลูกสะใภ้ค่ะ เลยทำข้าวต้มผัดหน่อยนึง มาเด้อจ้ะเด้อช่วยห่อหน่อย ห่อไม่เก่งเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พอห่อได้อยู่เนาะ ใส่กล้วย มาเด้อจ้า มาห่อข้าวต้มมาห่อข้าวต้มค่ะ งามกว่าจ้ะ ห่อหน่อยๆเนาะมันยังสิกินหมดดี <laughs> ได้อีแล้วค่ะจักซึงอยู่เด้อ จักซึงอยู่ ใบกล้วยเราก็มีนะคะ อันนี้ปลูกเองค่ะ ต้นกล้วยเรามีต้นกล้วยเอง ปลูกต้นกล้วยเองเลือกใบได้ค่ะ เพราะว่าตัดใบกล้วยมาเยอะเหมือนกันนะคะ ห่อข้าวต้มห่อข้าวต้ม ยังเป็นปีใหม่อยู่นะคะ ยังห่อข้าวต้มผัดผัดข้าวหน่อยนึงผัดข้าวแล้วก็จะทำ ห่อข้าวต้มจะห่อข้าวต้มมาเด้อจ้ะเด้อช่วยห่อหน่อย ห่ออยู่คนเดียวข้าวเหนียวดำแต่ว่าใส่ข้าวเหนียวดำไม่เยอะนะคะข้าวเหนียวดำนิดหน่อย ห่อน้อยๆเล็กๆหน่อย จะได้กินหมดไวๆห่อใหญ่เดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ โอเคกันนะฮิโรจังถึง